เอาละครับวันนี้มาอยู่กันที่วัดสุทธาโชติเขตลาดกระบังนะครับ ก็เป็นหนึ่งในวัดที่มีความโดดเด่นประจำย่านชานเมืองฝั่งตะวันออกนะครับ ก็สามารถเดินทางมาได้ผ่าน ถนนฉลองกรุงนะ จะอยู่ด้านหลังของมหาวิทยาลัยพระจอมเกล้าลาดกระบังนะครับ ก็เดินทางมาได้ง่ายนะ มีรถคอยบริการแล้วก็วินมอเตอร์ไซค์นะครับผม เป็นบรรยากาศวัด ริมคลองฮะ นี่ครับเข้ามาก็จะเห็นพระครู สังฆะเลยนะฮะเดี๋ยวเราจะเข้าไปกันอีกทีนะ เป็นคลองมอญนะครับผมนี่ก็จะเป็นชุมชนเลียบคลองนะ โดยมีวัดเป็นศูนย์กลางนะครับผมก็จะมี ศูนย์ชุมชนท้องถิ่นพิพิธภัณฑ์ท้องถิ่นนะครับ แล้วก็ มีเจ้าจอมมารดากลิ่นซ่อนกลิ่นคชเสนีครับซึ่งเป็นบุคคลสำคัญประจำที่แห่งนี้นะครับผม ก็เดี๋ยวเราจะพาชมกันยาวๆนะสำหรับวัดสุทธาโทษนะครับ อันนี้เป็นศาสนวิหารนะฮะ พระครูสังฆสุทธาธรนะครับผม นี่ครับก็จะมีเป็นพระพุทธรูปอยู่ตรงกลางนะครับ แล้วก็มีเจ้าอาวาสอยู่โดยรอบเลยนะครับ เป็นวัดมอญครับซึ่งก็มีชื่อเสียงในฐานะของประเพณีตักบาตรทางเรือนะ ตอนนี้ก็ผ่านไปแล้วนะครับผม อันนี้พระอุโบสถนะปิดนะครับผม แล้วก็จะมีพระแม่ธรณีบีบมวยผมนะครับ จะมีแบบหนึ่งอยู่แถวสนามหลวงนะตรงวัดสุทธาโทษก็มีด้วย นี่ครับก็พระแม่ธรณีบีบมวยผมก็มีเป็น น้ำพุอยู่ตรงกลางนะครับ อันนี้ก็จะเป็นจุดทำบุญไหว้พระนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นศาลาไว้กราบสักการะแล้วก็รวมทั้งการถวายสังฆทานด้วยนะฮะ เดี๋ยวเราดูคร่าวๆนะ นี่ครับนี่ก็ที่ถวายสังฆทาน แล้วก็มีพระพุทธรูปจำลองมากมายให้ไหว้กันนะ อันนี้เป็นพระพุทธรูปเชียงแสนนะครับ รอยพระพุทธบาท นี่ครับพระพุทธรูปเชียงแสนนะ เป็นพระเก่าแก่ประจำวัดนะครับผม ตรงนี้ก็จะเป็นทำพิพิธภัณฑ์ท้องถิ่นลาดกระบังแล้วก็ตำหนักเจ้าจอมมารดากลิ่นเดี๋ยวเราไปดูเป็นลำดับถัดไปนะ เดี๋ยวขอไปลานริมน้ำก่อน ก็จะมีพระพุทธรูปแล้วก็พระบรมสารีริกธาตุ บรรยากาศร่มรื่นนะครับ เข้ามาในจากกิจกรรมของย่านสร้างสรรค์นี่คนคงจะเยอะเลย ตรงนี้ก็เป็น อนุสาวรีย์ของกรมหลวงชุมพรนะครับร.9กับร.5นะ ถัดมาจุดนี้เป็นลานจอดรถ ลานกิจกรรมแล้วก็เป็นที่ขายของนะสำหรับผู้มา ทำบุญนะครับเพราะว่าวัดนี้ก็ห่างไกลจากเซเว่นพอสมควรนะ เรามาถึงกันแล้วครับสำหรับสวนปลาธรรมชาติครับลานริมคลองมอนของวัดสุทธาโทษนะครับเป็นหนึ่งในไฮไลท์ประจำที่นี่เลยนะ ก็จะเป็นลานริมคลองมอนยาวๆครับแล้วก็จะมีปลาให้ได้ทำบุญให้อาหารปลากันนะ คลองมอนตรงนี้ก็มี ที่บังแดดนะครับ ตลอดแนวเลยนะครับผมว่าตรงนี้ก็เป็นสถานที่ทำบุญตักบาตรทางเรือซึ่งเป็น ไฮไลท์สำคัญประจำของวัดนี้นะฮะ มาพักผ่อนกินลมชมวิวได้เลยนะครับ ก็จะมีเก้าอี้บริการตลอดแนว อันนี้คือสุดวัดนะครับ ก็ สุดอาณาเขตวัด ตรงไปก็อันนี้ก็จะเป็นวิถีชุมชนท้องถิ่นแล้วนะ ก็คงจะมีบริการ ล่องเรือชมวิถีคลองมอญนะครับผมแต่ว่า วันธรรมดาคงไม่เปิดนะ นี่ครับบรรยากาศของมอญ เป็นหนึ่งในคลองที่เดินสำรวจน่าจะไม่หวั่นไม่ไหวครับเพราะว่ากว้างมาก เราเดินย้อนกลับไปทางฝั่งนู้นกันบ้างนะ ก็ให้ดูบรรยากาศคร่าวๆนะครับผม อันนี้ก็เป็นจุดจำหน่ายอาหารปลานะครับ มีที่ล้างมือด้วยนะ ตรงนี้ก็มีคนให้อาหารปลากันอย่างคึกคักนะครับ โอ้โห ก็มีป้ายพิพิธภัณฑ์ท้องถิ่นกรุงเทพมหานครเขตลาดกระบังอยู่ข้างหน้าด้วยนะเดี๋ยวเราจะไปชมกันต่อไปนะครับ เพราะนี่ก็หนึ่งในอันซีนที่เราพลาดไม่ได้เลยนะ อันนี้ก็เป็น ยื่นไปริมน้ำเหมือนจะไปใช้ลอยกระทงนะครับผม ก็จะประมาณนี้เลยสำหรับโซฟาธรรมชาติ โอเคครับเรามาอยู่กันที่บริเวณด้านหลังแล้วนะครับผมก็จะเป็นพระอุโบสถที่ปิดอยู่นะ เดี๋ยวเราจะไปดูตำหนักเจ้าจอมมารดากลิ่นย่าจอมนะครับ จะอยู่ด้านหน้าพิพิธภัณฑ์ท้องถิ่นลาดกระบังนะครับผมก็ ตกแต่งพระตำหนักได้อย่างอลังการมากครับ ด้านหลังก็มีการตกแต่งที่พักผ่อนในลักษณะของ วิถีชุมชนนะ แต่ว่าก็เป็นเขตกุฏิละ วัดเจ้าจอมมารดากลิ่นนะครับ เป็นสนมเอกของร.4นะครับผม ได้รับการศึกษาจากแหม่มแอนนาด้วยนะครับ โหมีความสำคัญเยอะนะครับ แปลนิยาย ภาษาอังกฤษเป็นคนแรกด้วยนะฮะ แล้วก็แปลพระราชฐานมาอยู่ที่ตำหนักป่าคลองมอญตรงนี้นะ ทอดกฐินที่วัดเป็นประจำทุกปีนะครับผม ไม่ใช่แปลพระราชฐานครับ เป็น แปรสถานมากกว่าเพราะว่าไม่ใช่กษัตริย์นะครับ ขออภัยด้วยครับ เป็น ยังไงอะมีความสำคัญต่อประเทศชาติในแง่ของ วรรณกรรมนะแล้วก็ มาบุกเบิกด้านการทอดกฐินเลยที่วัดนี้ เพราะว่าสมัยก่อนเดินทางยากน่าดูครับ ก็ถือว่านอกจากเป็นวัดสวยธรรมชาติดี ก็ยังมีเรื่องราวทางประวัติศาสตร์นะ เดี๋ยวเราไปต่อที่ข้างในพิพิธภัณฑ์นะ ก็กลับไปอยู่ ด้านหน้าวัดนะขออภัยที่ไม่สามารถเข้าไปชมพิพิธภัณฑ์ท้องถิ่นลาดกระบังได้ครับ เนื่องจาก มีปัญหา หลาย ๆ อย่างฮะแล้วก็ตัวพิพิธภัณฑ์ก็ยังไม่เปิดดีด้วยเพราะอยู่ระหว่างการปิดปรับปรุงนะครับ แต่ก็ถือว่าพามาให้ดูเพื่อเห็นว่าที่นี่มีพิพิธภัณฑ์อยู่นะ เชิญชวนนะครับสำหรับคนที่สนใจก็มากันได้นะถ้ามาจังหวะดีผมอาจจะได้เข้าพิพิธภัณฑ์ท้องถิ่นลาดกระบังนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรา มาเดินดูบรรยากาศ อีกฝั่งหนึ่งอีกสักนิดนึงนะฮะ นี่ครับก็เป็นเลียบคลองมอญอีกฝั่งนะ โอ้มีเรือด้วย เป็นวิถีชีวิตเรียบง่ายแบบท้องถิ่นนะฮะเนี่ยเขตอภัยทานนะครับ แล้วก็มีเครื่องบินบินอยู่นะ เพราะว่า อยู่ติดกับสนามบินสุวรรณภูมินะครับ น้ำในคลองค่อนข้างสะอาดนะครับ ก็ คิดว่าคงไปเล่นน้ำได้อยู่มั้งครับ แต่ก็ ไม่ค่อยมีละ มีทำปรับปรุงพื้นที่นะครับ อันนี้ก็เชื่อมไปส่วนของคลองย่อยนะครับ ก็เป็นลานจอดรถอีกจุดของวัดนะ เพราะว่าเวลามีเทศกาลใหญ่ๆ อย่างเช่นตั้งลอยกระทงตักบาตรทางเรืออะไร วัดแห่งนี้ก็เป็นแบบศูนย์กลางเลยนะสำหรับชาวลาดกระบังนะครับ บรรยากาศก็ร่มรื่นนะครับ ลาดกระบังนี้ก็มีคลองเยอะนะครับ ถัดไปจากคลองมอญอย่างนี้ก็จะเป็นคลองประเวศบุรีรมย์อีกครับ แถวตลาดน้ำหัวตะเข้นะ ซึ่งก็เป็นหนึ่งในที่ท่องเที่ยวที่เป็นที่นิยมนะฮะ โอเคครับ เราข้ามสะพานจะมาแล้วนะ ก็จะเป็นประมาณนี้ครับสำหรับวัดสุทธาโชติครับ นี่ก็คือมุมจากสะพานเป็นสวนปลาธรรมชาตินะครับ ทั้งสองฝั่งนะ เรียกได้ว่ามีการตกแต่งที่สวยงามนะครับ ใครอยากหาที่ท่องเที่ยวบริเวณชานเมืองก็สามารถมากันได้นะครับ สวัสดีครับ